เรามันไม่สามารถพูดได้ทุกอย่าง ต่อให้เราอยากพูดอะไรได้
ใช่
แก้มบุ๋ม ปรียาดา เคลียร์ชัดกลางไลฟ์สดคนที่โดนกระทำเจ็บไม่เป็นเหรอคะ กระแสดราม่านั้นก็ยังคงร้อนระอุอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับกรณีคุณแม่ของนางร้ายซุปตาร์ ศริญญา สิทธาไชย หรือคุณแม่ลีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงปมเจ็บในอดีต เมื่อลูกสาวสุดที่รักแก้มบุ๋ม ปรียาดานั้นต้องถูกถอดออกจากละครดังกลางอากาศ เหตุเพราะนางเอกไม่ปลื้ม ซึ่งแน่นอนค่ะงานนี้นอกจากส่งผลให้ชาวเน็ตสายเผือกสายเมาส์จับโยงดราม่าไปถึงหลายคน คนดังในโลกบันเทิง จนก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เผ็ดร้อนตามมานับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ ก็ยังมีฟีดแบ็กบางส่วนเช่น มีข้อความไปถามไถ่แบบตรงๆกับแก้มบุ๋ม ปรียาดา ขณะที่เจ้าตัวนั้นกำลังไลฟ์สดในทำนองว่าสรุปแล้วนางเอกคนดังกล่าวนั้นคือใคร รวมถึงมีข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า กระทั่งแก้มบุ๋มนั้นก็ได้ตอบกลับถึงเรื่องนี้แบบม้วนเดียวจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า
พูดในสิ่งที่เคยโดน กระทำ ไม่ได้บอกว่าใคร ถ้าเธอสงสารใคร ก็อย่าเอาทัวร์ไปลงคนนั้น แค่นั้นเองค่ะ คนที่โดนกระทำ สิบปี ยี่สิบปี เขาเจ็บไม่เป็นหรอคะ แม่เขารู้สึกไม่เป็นหรอคะ เขาเลี้ยงลูกมาด้วยความรักทุกๆคน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เข้าใจปะ คือเราอยากรู้
ไม่โดนไม่รู้หรอก
คือไม่ต้อง หนูขอพูดเอง คือเราอยากรู้อะ อยากเผือกเรื่องคนอื่นอะ จนมารยาทในการถามอะ มีไหมคะ สิบปี ยี่สิบปี ถ้าตัวคุณเป็นคนที่โดนอะ
ระวังหล่นนะเนี่ย
คุณจะรู้สึกไหมคะ
หนังจีนไงสิบปียังไม่สาง
ไม่ต้องถามหรอกว่าใคร
แค่นี้ยังไม่หาย
ทำอะไร ยังไงบ้าง พูดแค่ให้รู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้สวยงามอย่างที่คุณคิด
ไอ้พวกที่โดนไอ้พวกที่ไม่เคยโดน ไอ้พวกที่เราโดนเนี่ยเรารู้
เข้าใจปะ คนที่
แม่งมันเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนชีวิต
แวดแวดแวด
เรารู้ป่ะ
มันฝังอยู่ในจิตสำนึกเรา
หนูอาจจะเลวลับหลังก็ได้ หรือหนูอาจจะดีก็ได้ แต่ตอนนี้ที่คุณมานั่งจี้ถามคำถามหนูอะ คุณเป็นคนดีจริงๆหรือเปล่าคะ คุณอาจจะแย่กว่าคนที่เขามีปัญหากันด้วยซ้ำ ด้วยมารยาททางสังคม ที่เราควรถามหรือไม่ควรถาม เนอะ